จริงหรือหลอกช่อง3เตรียมจับพระเอกซุปตาคนนี้ลงละครพรหมลิขิต ยังคงเป็นละครที่แฟนๆตั้งตารอคอยกันอย่างเหนียวแน่นชนิดที่ว่าข้ามปีมาแล้วกระแสตอบรับก็ยังดีอยู่และยิ่งทำให้หลายคนตื่นเต้นขึ้นไปอีกหลังจากที่ผู้จัดหน่องอรุโณชาเผยคลิปบรรยากาศการซ้อมอ่านบทของเหล่านักแสดงในเรื่องและที่น่าจับตามองก็คือมีนักแสดงเข้ามาสมทบในเรื่องซึ่งยังไม่เคยเห็นในบุพเพสันนิวาสมาร่วมสร้างสีสันอีกด้วยล่าสุด 30 กันยายน 2564 ทางอินสตาแกรมของบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่นมีการเผยภาพฟิตติ้งแรกของนักแสดงหลักได้แก่โป๊ปธนวรรธน์ เบลล่าราณี ปั้นจั่นปรมะและปรางกัญญ์ณรัณยิ่งเป็นภาพที่มาเป็นคู่ก็ทำเอาแฟนละครอดใจรอชมแทบไม่ไหวเพราะเป็นลุคที่ดูโตขึ้นยิ่งตัวละครชายมีการไว้หนวดเข้มด้วยนอกจากนี้ทางผู้จัดยังทิ้งเซอร์ไพรส์ให้รอลุ้นหลังมีการลือกันอย่างหนักว่าเกรท วรินทรจะมาร่วมแสดงในภาคนี้ด้วยงานนี้จะจริงชัดแค่ไหนก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะแต่ที่แน่ๆสนุกเข้มข้นครบรสเหมือนเดิมแน่นอน